อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
หมดยุค2เทพแล้ว รูนี่ชูฮาแลนด์แข้งเก่งที่สุดในโลกตอนนี้ เวรูนี่ระบุเออร์ลิงฮาแลนด์คือแข้งที่เก่งที่สุดของโลกในตอนนี้ไปแล้วพร้อมบอกว่าดาวเตะนอร์เวย์มีดีพอที่จะคว้าบัลลงดอร์ได้ด้วย เวรูนี่อดีตยอดกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวยกย่องเออร์ลิงฮาแลนด์ยอดดาวยิงแมนซิตี้ว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกในปัจจุบัน ฮาแลนด์ทำประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้ได้รับคำชมอย่างต่อเนื่องซีซั่นนี้เขายิงไปแล้ว 48 ประตูจาก 42 นัดในทุกรายการ หนึ่งในนั้นเป็น 32 ลูกจากในลีกจากการลงสนาม 28 เกม รูนี่เปิดเผยว่า ฮาแลนด์คือนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกในตอนนี้ แน่นอนว่าเมสซี่เป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลแต่ตอนนี้ไม่มีใครที่เล่นดีไปกว่ากองหน้าซึ่งทำให้ผมตื่นเต้นกับระดับที่เขาก้าวไปถึง ต่อให้ผมจะเคยทำลายสถิติเหล่านั้นมาก่อนมาเหมือนกันก็ตามเขาเป็นคนเก่งที่สุดของโลกเมื่อพิจารณาจากตัวเลขที่เขาทำได้ฟอร์มการเล่นของเขาและสภาพจิตใจที่เขาแสดงออกมา ถ้าคุณคิดถึงเรื่องที่ว่าใครจะได้บัลลงดอร์แล้วล่ะก็ต้องเป็นเขานี่แหละแต่เขายังรักษาฟอร์มแบบนี้ในฤดูกาลนี้ได้นะทำไมเขาถึงจะไม่สามารถรักษาฟอร์มแบบที่ว่าได้กันล่ะ 224 ประตูจาก 264 เกมถือเป็นผลงานของนักเตะที่มาตรฐานไม่ได้ตกลงไปเลยเราเคยมียุคของเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดแต่ตอนนี้มันเป็นยุคของเขามันเป็นยุคของฮาแลนด์กับเอ็มบัปเป้ เมื่อมีนักเตะที่มีพรสวรรค์ระดับเขากำลังเล่นอยู่ในตอนนี้แล้วล่ะก็คุณก็ต้องเพลิดเพลินไปกับการเล่นของเขาต่อให้เขาเป็นนักเตะของแมนซิตี้ก็ตามตอนที่เขาโดนล้อหลังจบเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ ผมยังเคยบอกเลยว่าผมไม่กังขาในตัวเขาเลยสักนิดรวมถึงบอกว่าเขาจะเป็นจุดที่สร้างความแตกต่างในการลุ้นแชมป์ได้ ผมรู้สึกอยู่เสมอว่าเขาเป็นนักเตะที่จะพาแมนซิตี้ไปยังจุดที่พวกเขาจำเป็นจะต้องไปให้ถึงให้ได้แต่ผมก็ทำนายผิดอยู่หนึ่งอย่างผมเคยบอกว่าฮาแลนด์ดีพอที่จะยิงในพรีเมียร์ลีกได้เฉลี่ย1ลูกต่อ1เกมแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเขายิงถึง32ลูกจาก28นัดมันหาได้ยากมากๆที่จะมีคนจบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาดขนาดนี้ ไม่ต้องจับตาย รูนี่แนะวิธีอาร์เซนอลกำราบฮาแลนด์ เวรูนี่อดีตกองหน้าแมนยูไนเต็ดออกโรงแนะทีเด็ดที่จะช่วยให้อาร์เซนอลบุกไปสยบแมนซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบิ๊กแมตช์วันพุธนี้โดยที่อาร์เซนอลไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาหาทางใส่กุญแจมือเออร์ลิงฮาแลนด์ดาวซัลโวเรือใบสีฟ้าให้ปวดหัว อาร์เซนอลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเริ่มมีผลงานไม่สู้ดีในช่วงโค้งสุดท้าย โดยพวกเขาทำได้เพียงแค่ไล่ตีเสมอเซาแธมป์ตันทีมบ๊วยในรังตัวเอง 3-3 ซึ่งเป็นการเสมอ 3 นัดรวดในลีก ต่อสถานการณ์ล่าสุด ทีมของมิเกลเตต้านำหน้าแมนซิตี้รองจ่าฝูงอยู่ 5 แต้ม แต่ลงเล่นมากกว่า 2 นัด และหากพุธนี้อาร์เซนอลออกไปแพ้แชมป์เก่าที่เอติฮัดสเตเดียม ทีมของเป๊ป ก็จะลดช่องว่างของคะแนนลงเหลือ 2 แต้ม โดยมีเกมตุนอยู่อีก 1 นัด กระทั่งล่าสุด รูนี่ อดีตสตาร์ทีมชาติอังกฤษ ระบุเอาไว้ในคอลัมน์ของเดอะไทม์ว่าอาร์เซนอลไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาพะวงกับฮาแลนด์กองหน้าวัย 22 ปี ซึ่งกระทุ้งไปแล้ว 48 ประตูจาก 42 นัดของทุกรายการในซีซั่นนี้ เนื่องจากพวกเขาเชื่อว่าจ่าฝูงสามารถใช้เกมโต้เร็วเล่นงานเจ้าบ้านได้ พวกเขาจะหยุดฮาแลนด์ยังไง พวกเขาไม่มีวิลเลียมซาลิบาที่บาดเจ็บ ไม่มีใครหยุดความเร็วและพละกำลังของเขาได้ในการดวลตัวต่อตัว วิธีเดียวก็คือพยายามเล่นตามเกมของคุณ ซิตี้ระส่ำระสายเมื่อคุณเล่นงานพวกเขาในจังหวะโต้กลับเร็ว และคุณได้เห็นในเกมกับบาเยิร์นมิวนิกโดยเฉพาะตอนที่ลอยซาเน่น่าจะยิงประตูได้หลังบาเยิร์นได้บอลและโต้ใส่พวกเขา มันเป็นโอกาสที่คุณสามารถเล่นซิตี้ได้ และอาร์เซนอลมีนักเตะที่สามารถเล่นได้ในแนวทางนี้ ซึ่งบาเยิร์นไม่มี พวกเขามีทั้งบุคโยซาก้า กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ และกาเบรียลเคซุส อาร์เซนอลสมควรโฟกัสว่าจะเล่นงานกองหลังซิตี้ยังไง มากกว่าจะใส่ใจกับฮาแลนด์มากไป มันจำเป็นจะต้องมีกระบวนการทางความคิด ไม่มีใครคิดว่าเราจะมาถึงจุดนี้ ตอนนี้เรากำลังเล่นเพื่อคว้าแชมป์ ดังนั้นต้องเดินหน้าให้สุด หากพวกเขาคิดบวก มันจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม หากพวกเขาตั้งรับและรอเวลา ถ้าใช้วิธีนี้กับแมนซิตี้ คุณจะค่อยๆตายแบบช้าๆ